งานบานประตู วันนี้ก็มาดูงานบานประตูกันนะครับ หลังจากที่ช่างสุรัตน์กับช่างหนองพากันออกไปติดตั้งงานบานนอกสถานที่นะครับ พอติดตั้งเสร็จนะก็พากันรีบกลับที่ร้านนะครับ เพราะว่ามีงานที่จะต้องเคลียร์อีกหลายอย่าง นะครับ ก็เป็นประตูชุดไม้เต็งนะครับ ก็มาถึงก็ทำการจัดแจงใส่กระจกนะครับ ชุดนี้จะใส่กระจกหกมิลก็จะมีปัญหาติดขัดนิดนึง เพราะว่า ตัวบางใบชักล่องของเราจะจะเป็นตัวหกมิลพอชักล่องไปแล้วกระจก มันจะกว้างพอดีกับร่องก็เลยต้องเอาสว่านมานำเพื่อจะได้ใส่ได้สะดวกคล่องแคล่วนะครับ หลังจากที่ใส่กระจกเสร็จแล้วช่างหนองก็ทับด้านบานนะครับพ่นสีเงาทับด้านเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ช่างสุรัตน์ก็มาทำการ mark จุดนะครับ เพื่อจะตกแต่งหมุดทองเหลืองนะครับ ก็ mark ระยะแบ่งช่องไฟให้เท่ากันนะครับ วัดขึ้นวัดลงให้ดูดีสวยงามอ่าก็ค่อยบรรจงเจาะนำนะครับ เพราะว่าหมุดทองเหลืองก็ ถ้าเกิดตอกเต็มที่ด้วยการที่เขาเป็นไม้เนื้อแข็งเราจะตอกด้วยหมุดทองเหลืองทั้งตัวเลยอาจจะมีปัญหาหมุดอาจจะยุบหรือว่าตัวตะปูอาจจะคดได้ก็เลยทำการเจาะนำไปก่อนนะครับเราค่อยๆตอกช่างสุรัตน์ก็ค่อยๆบรรจงตอกไปนะครับ ก็หาช่องไฟได้เบ็ดเสร็จเจาะนำได้หมดก็ไล่ตอกนะครับ งานทุกส่วนก็ไล่ครับ ส่วนถ้าทีมอื่นก็งานก็องค์เก้าอี้งานใสเสาปรับไม้ก็ทำกันเต็มที่ ส่วนช่างสุรัตน์กับงาน บานนะครับ กับช่างหนองคู่หูคู่นี้รู้สึกว่าช่วงนี้เข้าคู่หูกันดี ออกติดตั้งงานนอกสถานที่ก็แคล่วแคล่วคล่องว่องไวได้การการรับชมจาก ลูกค้ามาเยอะนะครับ บานชุดนี้ก็ช่างหนอง อืมย้อมพ่นสีเองอ่ะ
เนี่ยดันบานปิดเข้าไปสนิท
งานนี้ขอโชว์สักนิดนึงว่าช่างหนองว่าอ่ะสุรัตน์เดี๋ยวคอยจะโชว์ให้เจ้าดูว่า ก็เข้าคู่หูกันดี พอใส่หมุดเสร็จเรียบร้อยก็ดูออกมาสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอีกก็จะมาเล่าสู่กันฟังครับ ส่วนชุดนี้สวยงามด้วยการบานไม้เต็ง ย้อมสีเข้มขลังให้ดูสวยงาม สวัสดีครับ